นะ มันเอาเอาเล็บเอานิ้วโป้งเนี่ยค่ะ จิกเข้าไป แล้วก็ดึงเนี่ยทุกคนมันก็จะดึงได้อย่างนี้เลยนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลามากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยต้อง วันนี้ต้องรีบทำนิดนึงนะ ตัวสายบัวเนี่ยเราได้มาในกำละสิบบาทนะ แล้วทีนี้ร้านค้าคือเขาเหลืออยู่แค่สามกรัมสุดท้ายแล้ว แต่ว่าจะเอาสามกรัมเลยแล้วก็คือทานไม่หมดนะคะ มันเยอะเกินไป แล้วก็เลยเอาแค่สองกรัม ทีนี้แม่ค้าเขาก็เลยเขาใจดีทุกคนเขาก็เลยแถมให้เรานะคะ ก็คือได้มาในราคายี่สิบบาทแต่ว่าได้สามกรัม แล้วเขาก็ไม่ได้แถมแต่ว่าเขาไม่ได้แถมให้เราตอนนั้นเลยนะ ก็คือเราก็เดินไปซื้อผักซื้ออะไรของเราเรื่อยเปื่อยเนาะ และทีนี้ไปซื้อหยุดอยู่ซื้อเอ้ยไม่ใช่ แล้วทีเนี้ยก็ไปหยุดอยู่ร้านนึงก็ซื้อผักนี่แหละ อยู่ๆป้าแกก็เดิน <laughs> เดินเอาสายบัวมาใส่ให้ถึงในถุงเลยนะทุกคน แกบอกว่า เออหนูเอาไปเลย เหลืออีกแค่กำเดียว แบบเหมือนมันช้ำอ่ะ ให้ตัดออกเลยนะคะ อ่าตัดออกแล้วก็ฉีกง่ายขึ้นนะ แต่อันเนี้ยคือไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนฉีกไหมหรือว่าเราฉีกอยู่คนเดียว <laughs> หรือจริงๆแล้วมันไม่ต้องฉีกก็เอาไปทำอาหารได้เหมือนกัน อันเนี้ยไม่ทราบจริงๆนะ ก็ใครทำวิธีไหนบอกกันได้นะคะ เพื่อความรวดเร็วในการทำอาหาร เดี๋ยวก็วันนี้ผัดใส่กุ้งนะ ผัดใส่กุ้งอร่อยที่สุดแล้ว เป็นเมนูที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ คุณย่าคือชอบทำให้ทาน อร่อยมาก หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ สีก็จะอ่อนลงแบบนี้เลยนะ ก็จะสีก็จะขาวขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นท่อนแบบเล็กๆๆๆๆค่ะ เดี๋ยวพอไปผัดแล้วเนี่ย มันก็จะยุบตัวลงนะคะ มันก็จะไม่ได้ อ่ามี มันก็จะไม่ได้พองแบบนี้นะ ก็จะยุบตัวลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ผัดเอาไว้เยอะๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบทานนะ ส่วนระดับความสุกอะเราเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากให้สุกมากสุกน้อยนะคะ ถ้าเกิดสุกมากเนี่ย มันก็จะไม่กรอบน้ำนุ่ม อ่าแล้วก็เตรียมกุ้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะ อ่ะเปิดแก๊สเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยเนาะ ผัดกระเทียมหอมแล้วนะคะ เหลืองแล้วก็เราจะใส่เป็นอันนี้ก่อน ใส่สายบัวก่อน ปรุงรสนะคะ ก็ใส่น้ำปลา น้ำตาล อ่ารสดี แล้วก็ซอสหอย เราใส่แค่นี้นะ ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มเติมตรงไหน บอกกันได้นะ แนะนำกันมาได้เลยนะ บางทีก็ไม่รู้ว่า บ้านอื่นอ่ะ เขาใส่อะไรแบบไหนกันบ้างเนาะ